แต่เคยเล่นภาพยนตร์ที่แบบเรื่องใหญ่ก็คือแบบ ส้มผักเสี้ยน เออส้มผักเสี้ยนของ ของพี่หม่ำนี่เคยไปเคยไปแจมนะ แบบฉากสองฉากแล้วก็เอ่อเรื่อง หมอลำมาเนีย อันนี้ก็เข้าโรงภาพยนตร์ ก็แบบไปเป็นรับเชิญไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สองเรื่องที่จำจำได้ จำหน้าไม่ได้แต่จำเสียงได้นะคะ ขอบคุณค่ะ หน้าเปลี่ยนไปมากเลย อุ๊ย ขอบคุณค่ะ เออ ได้มงกุฎน่ารัก คือ <coughs> คือแบบ ไม่ได้ทำศัลยกรรม หนึ่งบ่ได้เฮ็ดศัลยกรรมบ่ได้กินยาคุมบ่ได้ใช้ฮอร์โมนเพราะว่า ย้านเจ้าของบ่ปกติ อืม อะไรประมาณนี้